สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดพิธีเกี่ยวกับศาสนพิธีมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งเป็นสาระความรู้เผยแพร่โดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการตั้งพัดยศสมณศักดิ์และพัดรองนะครับ เขามีวิธีการในการตั้งอย่างไร สำหรับการจัดที่ตั้งพัดยศสมณศักดิ์และพัดรองเนี่ยนะครับ ก็ให้ตั้งไว้ถัดลงมาจากโต๊ะหมู่บูชา ก่อนพระสงฆ์ เนื่องจากว่าพัดยศสมณศักดิ์เนี่ยเป็นการแสดงถึงฐานันดรของพระสงฆ์รูปนั้นๆนะครับ ซึ่งการตั้งพัดรองหรือตาลปัตรก็พึงตั้งในลักษณะเดียวกันกับการตั้งพัดยศสมณศักดิ์ เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะครับ ก็ให้พึงจำเอาไว้ว่าพัดยศสมณศักดิ์หรือพัดรองเนี่ยก็ให้ตั้งถัดจากโต๊ะหมู่บูชานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งนะครับก็ให้ยึดโต๊ะหมู่บูชาเป็นหลักนะครับ ให้ตั้งถัดจากโต๊ะหมู่บูชา แล้วก็ตั้งก่อนพระสงฆ์นั่นเองนะครับ